นิทานเรื่องเซอร์ไอแซคนิวตันกับแอปเปิลมหัศจรรย์ นานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อไอแซคนิวตัน เขาเป็นเด็กที่มีความอยากรู้อยากเห็นมากกว่าใครๆ ไอแซคชอบตั้งคำถามกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องดวงดาวบนท้องฟ้าก้อนหินที่กลิ้งลงเขาหรือแม้แต่ว่าทำไมใบไม้ถึงเปลี่ยนสีในฤดูใบไม้ร่วง คุณแม่ของไอแซคมักจะยิ้มและพูดว่า ลูกของแม่ช่างมีคำถามไม่รู้จบวันหนึ่งคำถามเหล่านี้อาจนำลูกไปพบกับสิ่งยิ่งใหญ่ก็ได้ วันหนึ่งไอแซคได้รับของขวัญวันเกิดจากคุณตาของเขาเป็นหนังสือเล่มหนาเกี่ยวกับดวงดาว และจักรวาลไอแซคตื่นเต้นมาก เขาใช้เวลาทั้งวันอ่านหนังสือเล่มนั้นจนกระทั่งดวงอาทิตย์ตกดิน วันรุ่งขึ้นไอแซคตัดสินใจออกไปนั่งอ่านหนังสือใต้ ต้นแอปเปิลในสวนหลังบ้านมันเป็นต้นไม้ใหญ่ ที่ให้ร่มเงาเย็นสบายขณะที่เขากำลังจดจ่อกับหนังสือเขาได้ยินเสียงกระซิบแว่วมาจากข้างบน ไอแซค ไอแซค เขามองขึ้นไปบนต้นไม้แต่ไม่เห็นใครมีเพียงผลแอปเปิลสีแดงสดใบหนึ่ง ที่ดูเหมือนกำลังส่องแสงระยิบระยับอยู่ท่ามกลางใบไม้สีเขียว ใครอยู่ที่นั่น ไอแซคถาม เราอยู่นี่ไงบนต้นไม้ เสียงนั้นตอบกลับมา ไอแซคกระพริบตาด้วยความตกใจเมื่อเขาเห็นว่าเสียงนั้นมาจากแอปเปิลผลนั้น นี่ นี่เป็นไปไม่ได้ แอปเปิลพูดไม่ได้ ไอแซคพูดอย่างงุนงง แอปเปิลหัวเราะคิกคัก ในโลกของความอยากรู้ ทุกอย่างเป็นไปได้ไอแซค เราเป็นแอปเปิลมหัศจรรย์และเรามีบางสิ่งที่จะมอบให้เธอ ทันใดนั้นแอปเปิลก็หลุดจากกิ่งและร่วงลงมาแต่แทนที่จะตกลงบนพื้นมันกลับลอยอยู่ในอากาศตรงหน้าไอแซค ว้าววไอแซคอุทานด้วยความตื่นเต้น ทำไมเธอไม่ตกลงพื้น นั่นแหละคือคำถามที่ถูกต้องไอแซค แอปเปิลตอบ ทำไมสิ่งของถึงตกลงพื้น ทำไมดวงจันทร์ไม่ตกลงมาบนโลก มีแรงอะไรที่ดึงดูดทุกสิ่งเอาไว้ ไอแซคตาโต นั่นเป็นคำถามที่ฉันสงสัยอยู่เหมือนกัน